สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูหน้างานนะครับ อาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับผ่านมา วันนี้ก็ เตรียมมัดปลอกคานเมื่อวานก็สั่งเหล็กมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็ นี่นะครับ จะเตรียม อันนี้ก็เทลินเทลินเตรียม ที่จะมัดปลอกคานนะครับ เมื่อวานก็สั่งเหล็กมา DB 12นะครับแล้วก็6แล้วก็9ตาม นี้ เราจะสั่งเหล็กตรงนะครับ 12 ตรง แพงหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้เสียเวลามา เหยียบตรงถ้าสั่งเหล็กพับก็เสียเวลานิดนึง แต่อันนี้ไม่ครับก็ มาถึงก็จับใส่ได้เลยนะ ช่วงนี้ก็จะเที่ยงแล้วคนงานก็ เริ่มจะทยอยพักกันนะ ลินก็ทำ ใหญ่สะใจครับลินเทลิน หนาแล้วก็ใหญ่ นะครับ ดีนะไม่สั่งซีแพคมาลงอันนี้ยังผสมมืออยู่ เสาอยู่เสาเรียบร้อยครับอยู่เส้นอยู่อะไรเรียบร้อย ก็อยู่ในเลนอยู่นะครับพวกเสาพวกอะไรก็ไม่ได้ หลุดหรือไม่ได้อะไรก็ อันนี้เป็นช่วงบันไดนะครับ อันนี้คือที่มัดเสร็จไปแล้วหนึ่งแถวนะครับ มาดูข้างหน้าอุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างอุปกรณ์ในการมัดก็ มีคีม มี ลวดมีค้อนมีทั่วไปครับ มาดูข้างหน้ามองเห็นก็เป็นประมาณนี้ นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น3ล็อก3ล็อกนะครับ หลังอยู่ข้างหลังนั้นก็คือเป็นหอพักนะครับอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับ ตรงนี้นะครับ เป็นคนละทีมงานนะครับ แต่เจ้าของเดียวกันนะครับแต่คนละทีมงาน ก็ดูประมาณนี้ ครับโอเคครับ เสาเป็น เสาเราใส่แบบเต็มที่ครับ DB 16นะครับ6เส้นนะครับ DB 16 6เส้นไปเลย นะครับ เทลีนสะอาดสะอาดนะครับ หลังนี้ยังทำง่ายกว่าหลังข้างหลังนะครับข้างหลังนี่ ทำช่วงที่หน้าฝนกันยา เละครับอันนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับครับผมครับ